เรื่องรักๆใครๆใครๆก็รักได้
มาเติมรสเต็มรักในรายการเพิ่มรสเพิ่มรักสวัสดีค่ะ
เพิ่มรสเพิ่มรักสวัสดีครับ สวัสดีจ้ะน้องบิว
สวัสดีค่ะพี่ชายแฮก
มีความสุขทุกครั้งเวลาที่เราได้มาเจอคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเราเจอคุณผู้ชมแล้วเนี่ยเราก็จะแนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆอืม
ใช่ค่ะนั่นก็คือซูเปอร์แม็กของเรานั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าเป็นผลิตภัณฑ์นะคะที่คุณผู้ชายเนี่ยใช้กันเยอะมากๆเลยแนะนำเลยนะคะเป็นสมุนไพรนะคะไม่มีสารอันตรายใดๆนะคะซูเปอร์แม็กของเราเนี่ยช่วยเสริมสร้างสมรรถภาพทางเพศของคุณผู้ชายอย่างแข็งแกร่งเลยนะพูดเลยว่าปังดึงดังแน่นอน
ครับผม อืม
วันนี้เรามีโปรโมชั่นดีๆนะคะถึงสามโปรโมชั่นเลยเดี๋ยวเบรกสองบิวจะมาบอกโปรโมชั่นดีๆให้ฟังแต่ว่าถ้าใครอดใจรอไม่ไหวก็โทรได้ก่อนเลยที่
จ้ะ อืม
ศูนย์ สอง หก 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 เก้า สี่ ห้า หก สแกน คิว อาร์ Code ทางด้านหน้าจอหรือพิมพ์แอดมาอย่าลาได้เลยเรามีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะคุณผู้ชม
ครับผมเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าจริงๆแล้วยังบอกแล้วว่ารายการเพิ่มรสเพิ่มรักเนี่ยเป็นรายการที่ส่งเสริมให้ชีวิตคู่ชีวิตครอบครัวของคุณดีขึ้น
อ่าวันนี้ ถูกต้อง
นอกจากซูเปอร์แม็กเป็นตัวช่วยแล้วเนี่ยเราก็จะมีเทคนิคเคล็ดลับต่างๆนะ
ค่ะ ใช่
อ่ะเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยต้องเคยทะเลาะกับแฟน
แน่นอนเป็นเรื่องปกติทะเลาะกันทุกวันสามวันดีสี่วันร้าย
อ่ะ อ่า ทีนี้เนี่ยเวลาเราทะเลาะกับแฟนแล้วเนี่ย
ค่ะ
บางคนก็อยากจะง้อ
อืม
บางคนก็อยากจะขอคืนดี
อ่า
แต่ไม่ใช่ทำแบบว่าเออเลิกก็เลิกอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้นะ
อ่า ไม่ได
เรามีวิธีเชื่อไหมว่าวิธีเหล่านี้เนี่ยมันอาจจะช่วยให้การทะเลาะของคุณเนี่ยซอฟต์ลงอันดับแรกนี่ก็เลยก็เรียกว่าพยายามนะอย่าพยายามเอาชนะซึ่งกันและกัน
้ อ่า อ่านี่เรื่องจริง
คนเราเป็นแฟนกันนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องมาแข่งขันมาต้อง
ถูกต้อง
เธอต้องแพ้นะหรือฉันต้องชนะถามหน่อยค่ะว่าถ้าแพ้ชนะแล้วมันได้อะไรถ้าเรายังต้องอยู่ด้วยกันนะ
ใช่ อืม ใช
เขาบอกว่าเมื่อคุณทะเลาะกับแฟนไม่จำเป็นต้องหาว่าใครถูกหรือใครผิด
่ อ่า
มันมีแต่จะทำให้สถานการณ์เนี่ยเลวร้ายหรือแย่ลง
ถูกต้อง
เถียงกันไปก็มีแต่จะยิ่งเพิ่มความเครียดความโกรธควรจะสงบสติอารมณ์ปรับความเข้าใจกันจะดีกว่าอืม
อืม อ่าแยกกันไปคนละทางก่อนก็ได้แล้วค่อยมาคุยกันนะคะอ่ะ
อืม เออ นะ
ไปข้อต่อไปเขาพูดงี้คุณผู้ชมเขาบอกว่ารู้จักเป็นฝ่ายขอโทษก่อนกันบ้างเออเขาก็บอกว่าแบบก่อนบ้างก็ได้ขอโทษก่อนบ้างก็ได้อะไรแบบนี้ไงเพราะปกติก็จะมีแต่แบบว่าเออผู้ชายเนี่ยขอโทษผู้หญิงก่อนตลอดเลย
อืม เออ เออ นี่ไง น่ารักนะแต่ผู้ชายขอโทษผู้หญิงก่อนน่ารักนะ
อ่าแต่มันก็จะมีความเป็นประชดประชันไงแต่ว่าวิจัยเขาว่าอย่างนี้คุณผู้ชมเขาบอกว่าการขอโทษเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าคุณจะเป็นฝ่ายแพ้นะคะหรือว่าผิดนะคะคุณแค่ยอมขอโทษเพื่อทำให้สถานการณ์เนี่ยมันดีขึ้นคุณผู้ชม
เออ อืม เออ
ไม่บานปลายหรือรุนแรงจนถึงขั้นแตกหักบางครั้งเนี่ยก็ยอมลดทิฐิลงมาบ้างก็จะช่วยให้ความสัมพันธ์ของคุณน่ะและเขาก็ดีขึ้นเอาจริงๆ เรื่องพวกนี้นะ ถ้ารู้ว่าตัวเองผิดหรือพลาดตรงไหนอย่าเอาอารมณ์เป็นที่ตั้ง
อืม ใช่
เรายอมลดทิฐิตัวเองลงแล้วมานั่งแบบว่าวิเคราะห์ตัวเองดูว่าเราผิดนี่หว่าหรือแบบเราถูกเราผิดตรงไหนอะไรเงี้ยก็มาค่อยคุยกันแล้วก็มานั่งปรึกษากันดีกว่าคุยกันเยอะๆดีกว่าค่ะคู่รักดีกว่ามานั่งงอนกันทะเลาะกันเพราะเราก็ต้องอยู่ด้วยกันอยู่ดี
อืม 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 ใช่ ใช่ ครับ ถูกต้องอ่ะอันนี้อีกอันหนึ่งพี่ก็ชอบนะ
อืม
หยวนหยวนกันบ้างก็ได้คือบางเรื่องเนี่ยไม่ต้องจริงจังมากนะครับ
เออ ค่ะ
ถ้าคิดเล็กคิดน้อย คิดทุกเรื่องเนี่ยชีวิตคู่ก็จะไม่มีความสุข เอาเป็นว่ามองข้ามมองผ่านแล้วก็โอเค หยวนหยวน
ใช
เอ่ อ
ประมาณนี้อ่ะข้อต่อไปเขาก็บอกว่านี่อดทนอดกลั้นนะคะคุณผู้ชมค่ะนับหนึ่งถึงสิบหายใจเข้าลึกๆอ่ะจริงๆมันก็ช่วยได้นะการนับหนึ่งถึงสิบหายใจเข้าลึกๆนะคะเออเขาก็บอกว่านี่เลยเราต้องรู้จักเก็บอารมณ์ไม่ได้ยินคำพูดที่ไม่เข้าหูนะคุณผู้ชมคำพูดที่ทำให้เราเนี่ยปี๊ดแตกของครึ่งนะคะก็แค่ตั้งสติครับก็หายใจก็คือนับหนึ่งถึงสิบใจเย็นๆใจร่มๆแล้วพอเวลาเราหายอารมณ์ร้อนเมื่อไหร่ก็ค่อยคุยกัน
ต่อไป อืม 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 เออ เออ อืม อืม ใช่ อ่า แต่การทะเลาะในบางเรื่องนะครับ ข้อนี้ก็สำคัญมากคุณผู้ชมรู้ไหม เคลียร์ให้จบภายในวันนี้นะ
จริง
อย่าปล่อยให้มันข้ามคืนพี่เป็นคนตั้งกฎเลยนะ
ถูกต้อง
ถ้ามีอะไรไม่พอใจ เคลียร์ให้จบก่อนนอน
ถูกต้อง
เพราะไม่อะไรรู้ไหมไม่งั้นมันจะนอนไม่หลับ
นอนไม่หลับ
มันจะคาราคาซัง
ใช
มันมีความรู้สึก่ว่าเราต้องเคลียร์กันนะ เขาบอกว่าเข้าใจว่าเมื่อทะเลาะกันอารมณ์แรงด้วยกันทั้งคู่แต่อยากแนะนำให้ต่างฝ่ายต่างไปหาอะไรทำให้อารมณ์เย็น
อืม ใช่ค่ะ
พอใจร่มๆแล้วก็หันหน้าเข้ามาคุยกันใหม่อะไรๆก็จะดีขึ้น
อืม
แต่พอเราใจเย็นแล้วเราก็ตั้งสติหันหน้ามาคุยกันด้วยเหตุผลเนาะแล้วก็อย่าทะเลาะกันข้ามวันข้ามคืนคือบางคนประชดอะไรรู้ไหม
อ่า อืม ถูกต้อง
เก็บของออกจากบ้านเดี๋ยวนั้นวันนี้เคยไหม
อ๋อ เคย
แล้วเป็นยังไง นอนไม่หลับไหม
นอนไม่หลับ แล้วก็กลับเข้ามาอยู่ดี
เออ อืม
หิ้วของจากชั้นสามลงมาข้างล่างแล้วก็หิ้วขึ้น
ไม่แล้วอีกอย่างหนึ่งอะไรรู้ไหม อีกเรื่องหนึ่งนี่จากสถานการณ์จริงนะ พอทะเลาะกันโทรหาเพื่อน
จริง
ปรึกษาเพื่อนแต่บางทีเพื่อนเนี่ยไม่ได้อยู่
อืม ไม่ได้เป็น safe zone สำหรับเราที่ดีที่สุดด้วย
ถ้าเพื่อนมันบอกว่ามึงเออ
เลิกเลย
เลิกเลย
มันก็ไม่ได้ไง
ไม่ได้หรือเพื่อนบอกว่า มึงไม่ต้องง้อ เดี๋ยวรอให้มันมาง้อเอง
จริง
แล้วถ้าเกิดผู้ชายไม่ง้ออ่ะ
เออทำยังไงอ่ะ
เออ
เออ แล้วถ้าเกิดเราเป็นคนผิดแล้วผู้ชายเป็นคนดีทำยังไงอ่ะหาไม่ได้แล้วนะ
นะอีกอย่างหนึ่ง อย่ารีบออกจากบ้าน ถ้าทะเลาะกันหรืออยู่ในบริเวณเดียวกันเนี่ยแต่หันห่น้าไปอยู่ต่างคนต่างมุมก่อนแต่บางคน่นี่สตาร์ทรถเลยจ้า
ใช ใช ออกไปเลย
เธอเคยไหมโกรธปุ๊บสตาร์ท
เคยเอาจริงๆอ่ะการที่เอ่อโมโหแล้วออกจากบ้านอ่ะมีข้อเสียหลายอย่างมากเลยนะบางทีเราฉุนแล้วก็อารมณ์ขึ้นตลอดเวลา
อืม อืม
บางทีเราขับรถกับกระชากหกหักหรือว่าบางทีเราแบบขับไม่ได้ดูใครอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบไปกินเหล้ากับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยขับกลับบ้านมันไม่มีข้อไหนที่ดีเลยคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนะคะเวลาเราทะเลาะกับแฟนตัวเองเพราะฉะนั้นควรอยู่บ้าน
อืม เร็ว อืม เออ เออ อืม ใช่ใช่
แล้วก็ตั้งสติแล้วก็ระงับอารมณ์ตัวเองนับหนึ่งถึงร้อยก็ได้พอหายใจเข้าลึกๆหรือไม่ก็หลับไปสักตื่นนึงอ่ะแล้วก็ตื่นขึ้นมาค่อยคุยกันดีกว่าค่ะคุณผู้ชม
อืม ใช่ เออ อีกเรื่องหนึ่งที่ระวังด้วยนะ
อืม
อย่าทะเลาะกันตอนอยู่ในรถ อีกคนหนึ่งขับ
จริง
อีกคนหนึ่งนั่ง แล้วเถียงกันเธอ
จริง จริงอีกคนหนึ่งก็เหยียบไปเลยสิคะ
เหยียบหรือบางทีก็แตะเบรกให้แบบ
จริงหัวฟาดไปเลยหนึ่งที
แล้วก็อีกคนก็ตีปังปังปัง อะไรของเธอ
ใช
จอดจ่อดจอด ฉันจะลงเดี๋ยวนี้อ่าจอดกลางป่าเปลี่ยว
จริง
เอานะครับ คนเราไม่ว่าจะทะเลาะกันยังไงนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดก็ต้องถ้อยทีถ้อยอาศัย ถ้าเราคิดว่าเรายังจะรักกันอยู่
อืม
เราไม่คิดจะทะเลาะกันเพื่อเลิก
ถูกต้อง
ถ้าทะเลาะกันบางคู่ก็ดีนะ ก็เรียกว่าอะไรว่า
ใช่
ยิ่งทะเลาะยิ่งรักกัน แต่คำว่าทะเลาะยิ่งรักกันเนี่ย
อืม
มันก็ต้องมีเหตุผลซึ่งกันและกัน
ถูกต้อง
มันจะไม่รู้จักตัวตนกันมากขึ้น
ใช
แต่บางคนทะเลาะปุ๊บด่าพ่อด่าแม่
่ จริงเอาจริงๆจริงๆแล้วคำพูดพวกเนี้ยมันไม่ควรออกมาจากปากเลยนะ
เลิกเลยจ้ะ อืม
คือนี่ก็เคยบอกกับคนในครอบครัวแล้วก็เพื่อนตลอดเวลาบอกว่าเวลาเรามีแฟนห้ามพูดคำหยาบให้กัน
อืม อืม
เพราะว่าทุกครั้งที่เราทะเลาะกันอ่ะมันจะแรง
เออเอาไปทะเลาะกันบางเรื่องดีกว่าทำไมเธอไม่แข็ง
อืม ใช่ค่ะ
ทำไมเธอไม่ทนทำไมเธอไม่สู้
โอ้ นั่นสิ
ซูเปอร์แม็กช่วยคุณได้
ค่ะ
ไปชมโฆษณากันดีกว่าครับ
ค่ะ